เดี๋ยว
อันนี้มัน
สร้าง
พี่เลี้ยงในถ้วยยังที่เราให้มาเลยที่เราตวงอ่ะ
โอ้ย
ก็เอามากับบ่เป็น
ไอ้เรียกว่าอีสักแบบแม่บ้าตัว เคยเปียกเยอะ
กินบ่ได้พวกหนูเฮ็ดนั่น เพราะยายไก่ก็เฮ็ดบ่เป็นเด้มือเราบ่ได้ซื้อได้